สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้า กินข้าวนำแม่หมอนเด้อกับหลานขิงเด้อ หมกปลานิลพี่น้องหมกปลานิล ต้มไข่พะโล้ แจ่วหมักเลน แล้วก็ปิ้งหม่ำเด้อพี่น้อง หมักแตงสองหมาก บ่กินหลาย นี่พอ เด้อ FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศมาเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ แตงหน่วยบักใหญ่พี่น้อง
มาเด้อกินข้าวนำกันลูกๆหลานๆเมิดทุกคน FC ทางเยอรมัน เพื่อนๆทางเยอรมัน มาเด้อทุกๆทั่วประเทศ เอิ้นหมดแล้วพี่น้องเนาะ กินกันเด้อ มาเด้อเล็กแม็กกี้ซาลี่ คิมของเอื้อยด้วยล่ะเด้อ ข้าวเช้าน้ำร้านเด้อ เปิดเป้า มาเด้อ มีข้าวเย็นบ่คิงเมื่อคืนนี่ แม่ลืมบอกเจ้าบ่ให้อุ่น ถ้ามีข้าวเย็นบ่ให้อุ่นใส่ให้นึ่งแต่ข้าวต้มมา ข้าวเย็นไว้ต้มให้หมา บาดนี้บ่อุ่นเด้อ ถ้ามีข้าวเย็นเพราะว่าอุ่นข้าวเย็นแล้วเมื่อวานนี่มาอุ่นอีกมันเหนียว มันกินบ่ได้ จะสวยปนกันเลยบ่เนี่ย
อ่ะ ตายเลย
มันก็สวยปนกันบ่แยกบาดนี้ แม่บอกให้แยก อย่าไปปนกันเด็ดขาด ข้าวมันสิเสียหัว มันกินบ่เบิดมันเสียข้าว ข้าวเย็นแยกต่างหากข้าวก้นหวดแยกต่างหาก ถือไว้เด้อบัดนี้แม่บอกนะ ข้าวเหนียวกับข้าวบ่เหนียวมันปน กันกินยาก ต้องกินข้าวเย็นนั่นก่อน แยกแล้วกินข้าวเย็นก่อนข้าวก้นหวดไว้กินตอนเที่ยง หมกปลานิลซื้อแต่ตอนแลงวานนี่พี่น้อง มาอุ่นกิน หมก5,000 กีบ ไข่พะโล้ก็5,000 กีบ กัดหมากแตงกันด้วยพี่น้อง กินเป็นหน่วยเลย เริ่มเอิ้นลูกกินข้าว ข้าวนะแม่เด้อนุชเอ้ย แม่ลืมเอิ้นลูก มากินข้าวหลานเด้อ ข้าวเช้า ขอบมกขอบใจ FC ทุกแรงใจแรงใจเนาะ ที่ให้กำลังใจ เป็นห่วงแม่หมอน ขอบใจหลายๆที่อยู่ข้างๆ ห่วงหลาน แม่หมอนก็ขอบใจหลายๆเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคำคอมเมนต์ มีแต่สิ่งดีๆเนาะ แม่หมอนก็บ่มีหยังตอบแทน มีแต่คำอวยพรนะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสุขใจ ผ่านพ้นไปทุกสิ่งทุกอย่าง โรคโควิด ให้ผ่านพ้นไปด้วยความจบงามนะพี่น้อง ให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดนำพี่นำน้องเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน FC ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศเด้อ ลูกๆหลานๆ หมู่เพื่อน อ้ายเอื้อน้อง หมดทุกคนนั่นแหละ ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ คนเฮาก็บ่ขอหยังดอก ขอแต่ให้อยู่ดีมีแฮงแหละ บ่มีหยังก็ได้ คือเพิ่นว่าเนาะ มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมาย ถ้าร่างกายบ่แข็งแรง คือเพิ่นว่าเนาะ ทุกข์ยากก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง สิร่ำสิรวยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ก็มีความสุขเนาะพี่น้อง มีความสุขทางใจเพิ่นว่า ทุกข์กายก็อย่ามัน แต่ให้สบายใจเนาะพี่น้อง ทุกข์กายแล้วฮู้ว่าอยู่แล้วว่าทุกข์กาย เพราะว่าเฮาสู้ชีวิตเฮา คันเฮาบ่สู้เฮาก็เลี้ยงเฮาบ่ได้ เฮาต้องสู้ สู้เพื่ออนาคต สู้เพื่อชีวิตการเป็นอยู่เฮาเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด เฮาเฮ็ดได้ส่ำใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้น เฮาอย่าฝืน เมื่อยก็พักผ่อนเนาะ เมื่อยก็หยุด คือเพิ่นว่าได้เฮ็ดเวียกให้มันเมื่อย พอเซาเฮ็ดเวียกแล้ว เฮาไปอาบน้ำมา กินข้าวนอนพักผ่อนมีแฮงเลยเนาะพี่น้อง บ่เมื่อยแล้ว สบายใจเลยเนาะพี่น้อง เมื่อตอนเฮ็ดเวียกนั่นแหละบัดหยุดเฮ็ดกับ อาบน้ำเย็นสบายกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนก็เซาเมื่อยแล้วเนาะ แต่ก็มาได้ยินนั่นคำม่วนในหูอีกก็แฮงมีแฮงเขาเนาะพี่น้อง ออกไปเลย ออกไป ออกเลยมาไก่กล่องออกไปลูก ออกไป ออกพุ่นไปพุ่นไป ไปไป ออกไปพาลูกไปพุ่นเออไป
มันเห่าเท่าไร นั่ง
ไปกับกระเยกกระเยกไป แลนได้พี่น้องเอ้ยมาหน่อยนะ แลนได้แล้ว แลนไป แลนน้ำก้นเขาพาให้แลนก็แลน แล้วก็แพะ
แล้วก็ล่มบัดเดียว
แพะแล้วมันขัง เสียงม้าก็น่าฮัก แพง สัตว์ก็มีหัวใจหัวใจคน หมาหัวใจคน ลิงก็หัวใจคน ช้างก็หัวใจคน
แบกก็แม่นแล้วล่ะ เรียกมันคือคนเลย จัดแถวแล้วลบทุ่งแล้ว
สรุปทุ่งแล้วเขาแถวแล้วโรงเรียนเจ้า7:30เขาแถวจะได้แปะมันยัง ได้ยินหอดผีดังๆเนาะ เสียงโทรโข่งดังๆ พอโดบทุ่ง ตัดเงินอีกแล้วบ่ นั่งตัดเงินอยู่บ่
ตัดเบิดอิหยังกะ
ให้ไปประทันรวมแถวตัดเงิน ตัดแล้วนอนสวยๆเลย บัดสิว่าวันจันทร์วันจันทร์ต้องลุกแต่เช้า วันธรรมดาบ่เป็นหยัง กินข้าวเต็ม ไปใส่มือนะฮะ
ไปส่งของกินให้เด็กน้อย
เออ เองมาไปใส่เนาะคือบ่เห็นมาเหรอ
ไข่เหลืองไปใส่แม่ <laughs> ไข่เหลืองตอนไปใส่
ถามยายเพิ่นจัก เจ้าเพิ่นกินบ่
บ่ได้อยากกิน
หนักมันเหนียว อย่าปนกันเด็ดขาด ข้าวเย็นนี่ เห็นบ่ มันเหนียว ข้าวมันอ่อน อุ่นสองเทื่อยังกินบ่ได้ เบิ่งค่ะ เห็ดไข่ก็ขึ้นโคนหมด
ล้างคะ
เชิญยำข้าว กินข้าวก่อน เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อ แล้วก็ฝากช่องสาวเหนือกินแซ่บนี่เด้อพี่น้องเด้อ บาย